ผลการดำเนินงานออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ในการให้บริการการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ร่วมกับทีมแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีนในหน่วยบริการในสังกัด พร้อมด้วยคณะอาจารย์แพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ออกหน่วยให้บริการ แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนสัญจรเคลื่อนที่ 4 อำเภอนำร่อง ปีงบประมาณ 2567 ในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรี อำเภอบ้านหมอ อำเภอเสาไห้ และอำเภอหนองโดน ผลการดำเนินงานการให้บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนมีผู้เข้ารับบริการจำนวน 503 ราย โดยแบ่งการให้บริการเป็น การตรวจร่างกายวินิจฉัยโรคด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีน พร้อมจ่ายยาสมุนไพร มีบริการนวดรักษาคอบ่าไหล่ บริการพอกเข่าบรรเทาอาการปวดเข่า ข้อเข่าเสื่อม บริการพอกตาด้วยยาเย็นลดอาการปวดกระบอกตา ล้าสายตา ตาพร่า และบริการฝังเข็มโดยแพทย์แผนจีน นอกจากนี้ยังมีการให้บริการเทเลเมดิซีน ให้บริการแพทย์แผนไทยด้วยระบบทางไกล มีการให้คำปรึกษาตรวจวินิจฉัยและสั่งจ่ายยาสมุนไพรในรูปแบบออนไลน์ สามารถจัดส่งยาสมุนไพรให้กับผู้ป่วยผ่านทางไปรษณีย์ ทั้งนี้โอกาสในการพัฒนา ระบบบริการงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ในการให้บริการในรูปแบบเชิงรุก ขยายต่อยอดบริการเทเลเมดิซีนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดสระบุรี เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก พร้อมยังส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรรักษาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ว่า เจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอ